วันนี้ผมจะมาเล่นเกมฟีฟายให้ทุกคนดูนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นอันที่สอง
เตอหวานเจียบ
มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
ผมขอโทษพี่ ผมจะไม่ทำอีกแล้วพี่ ผมขอโทษครับพี่ ผมขอโทษนะพี่ ผมไม่ทำอีกแล้วครับพี่ ผมขอโทษครับพี่
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย มึงเป็นโรคอะไรวะ กูถามจริงเหอะ มึงเกิดมาจากอะไร มึงบอกไม้ไผ่ กรรไกร ตะไบ หรืออะไร มึงจะเอาอะไร
ใครเนี่ยไอ้โอ๊ต
ใคร
ฮะ ไอ้โอ๊ต
ไอ้โอ๊ต
โอ๊ตไหนมึงวะ
โอ๊ตไหน โอ๊ตเด็กวัด เป็นเด็กวัด
ผมก็จะซื้อเป็นคิดคู่สองกระบอก
มึงอ่ะมันอีเหี้ย อีสัตว์ อีหมัดกากเดน อีปลากระเบนน้ำจืด อีผังผืดปลาไหล อีไปไม่กลับ อีหลับไม่ตื่น อีฟืนไม่มี อีผีซาตาน อีร่านจังไรไฟไหม้จุกตุ๋ย หูรูดเป็นฝี อีลูหีแมมมอส อีซานตาคลอสเป็นเมน อีกุ้งเต้นเริงระบำ อีหีดำเกาะคอ อีกระดออวตาร อีปากปลาร้าค้างปี อีแท็กซี่ไม่รับ อีแดกตับ